ทางบ้านค่อย ทางบ้านค่อยสุดยอดเลย อ๋อ พี่น้องเบิ่งนี่ ลิ้นแล้วไปไกลนี่ อ่ะท่านผู้ชมบรรยากาศหนาว
ก็มาไกลเฮาเนาะเป็นใหญ่เนาะ
ๆ <laughs> ปลาใหญ่เนาะ
โอ้มึงบ่ไปเลยตะบือแม่งก็โทษเนาะ
บัตรสองได้
ปลา
บัตรสาม
ท่านผู้ชม
บัตรสองบัตรสามก็ได้คือเรียกประคอ
ได้ปลาแล้วได้ปลาแล้ว
อ้าวกลับทักทายสบายดีและสวัสดีทุกคนมื้อนี้บ่าวแก้วและก็ทีมงานหมู่คู่เนาะจะพากันไปดำปลาเนาะบ่ฮู้ว่าสิได้ปลาหลายหรือบ่ต้องติดตามชมเนาะทุกคน
ทางบ้านค่อย
หลังจากมาฮอดทางเข้าก็ตามภาพที่เห็นแล้วเนาะทุกคน
ทางบ้านค่อยสุดยอดเลย อ๋อ
จังใดทีมงานพวกเราก็บ่ยอมท้อเนาะทุกคนเดินหน้าต่อไป
เบิ่งนี่ ปลาโถ บ่เห็นหยังเลย อือหือ เอาท่านผู้ชมตอนนี้มาฮอดสองคอน ขี้ฝุ่นลายตอนนี้เนาะเดี๋ยวลงมาเบิ่งเนาะบรรยากาศทางลุ่มเนาะ นี่เนาะ ตอนนี้ก็กำลังลงสองคอนเนาะ ลงเบิ่งก่อน หาก็มาครั้งแรกเนาะ ครั้งแรกของปีโอ้โหน้ำลึก เลิกแล่มูตัว
นี่แหละเนาะทุกคนสองคอนสวยงามเนาะ มาเทื่อแรกของปีเนาะทุกคนถือว่า คุ้มค่ากับการเดินทางมาเนาะ
เล่นแล้วไปไกลนี่ อ่ะท่านผู้ชมบรรยากาศหนาวๆนี่ มาลงน้ำ บรรยากาศสวยงามเลยทุกคน ทีมงานมาฮอดแล้วนี่มาฮอดแล้วนี่ มาฮอดแล้วทุกคนเลยสองคอนสองคอน คักเนาะ สงกรานต์มาลิ้นนี่แล้วบ่ไปไกลตอนเที่ยงเราขึ้นไปหาเขาอยู่พุ่นเนาะ นี่เด้อท่านผู้ชมหน้าเรียบร้อยแล้วเนาะปืนยิงปลาตอนนี้ก็เกียมพร้อมแล้วทีมงานเนาะนี่สายน้ำโมลาสองคอนเนาะ
กันย่านแต่
ลงเลย
ตอนนี้เกียมลงละย่านแต่บ่มีปลาเนาะหนาว
ปลานี่ปืนนี่เยอะ บ่ไปเลยตะบือแม่งก็โทษเนาะ
บัตรสองได้
ปลาท่านผู้ชม
บัตรสาม บัตรสองบัตรสามก็ได้คือเรียกประคอ
ได้ปลาแล้วได้ปลาแล้ว
จับลูกหน้าเท่ามาผัดลุดออกจากลูกหน้าจับมือไปจับเอาดินเตะจับโอ้
แล้วต้องไปปลาเติมไป
ปีนท้องพังง่ายไงยิงเลยเฮ้ยดึงลูกหน้าลุดออกแล้วผัด
นี่
คันมีบ่อนทางเข้าสบายก็มาไกลเฮาเนาะเป็นใหญ่เนาะ
<laughs> ปลาใหญ่เนาะ
โอ้มึงจ่าอยู่ไหน
ปลาปากปลาปาก
โยนกากเลย
เอ้า
ลึกเลย
โคตรใหญ่เลยทุกคน
ผ่านไหม
<laughs> อย่านะอย่านะรถ10 ล้อมานะ <laughs> รถสองล้อมาเหยียบนะ เขาบอกว่าที่นี่ไม่ธรรมดา <laughs> สวยงามสวยงาม สองคอนสองคอน สองคอนอีกแล้วพี่น้อง เอาทุกคนตอนนี้พวกเราก็เตรียมเดินทางกลับเนาะ ตอนนี้ตอนแรงแล้วเนาะ บรรยากาศบรรยากาศทุกคนบรรยากาศยามแลง
แดงเอ้ย ลงไปแล้ว ตายแล้ว ตายแล้ว
ฝนตกรถก็มี เดินทาง
ไปเดินทางกลับบ้านนี้
เดินทางกลับบ้านบัดนี้
ເອົາທຸກຄົນ ຕອນນີ້ບ່າວແກ້ວແລ້ວກະທີມງານໄດ້ເດີນທາງກັບເນາະ ກະຝາກທຸກຄົນເຂົ້າໄປກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ແດ່ເດີ. ປີໃໝ່ນີ້ກະຂໍອວຍພອນອວຍໄຊໃຫ້ທຸກຄົນຈົ່ງມີສຸຂະພາບທີ່ແຂງແຮງເນາະ. ສະບາຍດີປີໃໝ່ເດີທຸກຄົນ. ຄລິບນີ້ກະຂໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ ຂໍຂອບໃຈ.